W สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับหนึ่งในรถที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า รถที่กลายเป็นกระแสบนโลกออนไลน์ และกลายเป็นความฝันของสายซิ่งสายเท่สายล้ำยุคนั่นก็คือ Tom Missile สองพันยี่สิบห้า รถที่กำลังทำให้วงการยานยนต์สะเทือนอีกครั้ง รถคันนี้ไม่ใช่แค่ดีไซน์โดดเด่น แต่ยังมาพร้อมเทคโนโลยีระดับสูงที่เหนือความคาดหมาย แล้วมันมีดีอะไรทำไมทุกคนถึงพูดถึงวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับ เริ่มจากเรื่องดีไซน์ก่อนเลย Tom Missile สองพันยี่สิบห้า มาในลุคที่ล้ำยุคแบบสุดๆ ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี Matrix ดีไซน์เฉียบเฉี่ยวเหมือนแววตาเหยี่ยว กระจังหน้าเป็นแนวปิดสนิทแบบไร้ช่องอากาศ ให้ความรู้สึกลื่นไหลต่ออากาศพลศาสตร์ เส้นสายรอบคันออกแบบอย่างลงตัว ทั้งด้านหน้าด้านข้างและด้านหลังไฟท้ายเป็นแนวเส้นคาดยาวแบบดิจิทัล ให้ความรู้สึกเหมือนรถจากอนาคต และยังสามารถเปลี่ยนรูปแบบแสงไฟตามโหมดการขับขี่ได้อีกด้วย ตัวรถถูกออกแบบตามหลักแอโรไดนามิกขั้นสูง ค่าสัมประสิทธิ์แรงต้านอากาศต่ำเพียง ศูนย์จุดสองหนึ่ง เท่านั้นทำให้รถประหยัดพลังงานและเงียบสุดๆ แม้จะวิ่งด้วยความเร็วสูง ในด้านเครื่องยนต์ Tom Missile สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมขุมพลัง สาม รูปแบบให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สองจุดศูนย์ ลิตร สี่ สูบที่รีดแรงม้าได้ถึง สามร้อยสามสิบ แรงม้าและแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ต่อมาคือเวอร์ชันไฮบริดที่ใช้ระบบปลั๊กอินไฮบริดทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าแรงบิดทะลุ หกร้อย นิวตันเมตรเรียกว่าเร่งแซงได้แบบไม่ต้องคิด สุดท้ายคือเวอร์ชันไฟฟ้าล้วนที่เป็นไฮไลท์ของรุ่นนี้มอเตอร์คู่ขับเคลื่อน สี่ ล้อให้พลังสูงสุดถึง ห้าร้อยสี่สิบ แรงม้าอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพียง สามจุดสี่ วินาทีเท่านั้นเรียกว่าท้าชนรถสปอร์ตตัวท็อปได้เลย แบตเตอรี่มีความจุ เก้าสิบสอง กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถวิ่งได้ไกลถึง หกร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง รองรับระบบชาร์จเร็ว สองร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ชาร์จจาก สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ในเวลาไม่ถึง ยี่สิบ นาที ระบบกันสะเทือนก็ไม่ธรรมดา Tom Missile สองพันยี่สิบห้า ใช้ช่วงล่างแบบ Adaptive Air Suspension ปรับความสูงต่ำอัตโนมัติตามสภาพถนน และยังสามารถปรับความแข็งนุ่มของโช้คอัพแบบเรียลไทม์ทำให้ขับนุ่มนวลเวลาขับในเมือง และหนึบแน่นมั่นใจเมื่อขับเร็วบนทางหลวง พวงมาลัยเป็นระบบ Steer by Wire ที่แม่นยำระดับมิลลิเมตรพร้อมระบบเลี้ยวล้อหลัง Rear Wheel Steering ช่วยให้การกลับรถหรือเข้าที่แคบเป็นเรื่องง่าย แม้จะเป็นรถขนาดกลาง ภายในห้องโดยสารก็ออกแบบหรูหราแต่ล้ำสมัยเบาะหนังแท้นัปป้าพร้อมระบบปรับอุณหภูมิอุ่นเย็นได้ และมีระบบนวดไฟฟ้าในที่นั่งคู่หน้า หน้าจออินโฟเทนเมนต์แบบ โอ แอล อี ดี ขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วลอยกลางคอนโซลควบคุมทุกอย่างด้วยระบบสัมผัสทั้งหมด รองรับการสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทย พร้อม เอ ไอ ผู้ช่วยส่วนตัวที่สามารถเรียนรู้พฤติกรรมผู้ขับ ระบบเสียงเป็นลำโพงแบรนด์ชั้นนำ สิบแปด จุดให้เสียงรอบทิศทางระดับโรงภาพยนตร์ ด้านเทคโนโลยีช่วยขับขี่ Tom Missile สองพันยี่สิบห้า นำหน้าไปอีกขั้นด้วยระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติระดับ สาม ที่สามารถขับเองได้บนทางด่วนโดยไม่ต้องจับพวงมาลัย ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติตรวจจับคนเดินถนนและจักรยานระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Adaptive พร้อม Stop and Go ระบบช่วยเปลี่ยนเลนอัตโนมัติและที่น่าประทับใจคือระบบ Smart Parking ที่สามารถจอดรถด้วยตัวเองโดยผู้ขับลงจากรถและสั่งผ่านแอปมือถือ อีกฟีเจอร์ที่น่าสนใจคือหน้าจอ Head Up Display แบบ เอ อาร์ ที่แสดงข้อมูลซ้อนทับกับถนนจริง เช่นเส้นนำทางการแจ้งเตือนและข้อมูลความเร็วรวมถึงระบบกล้องรอบคันความละเอียด สี่ เค พร้อมมุมมอง Bird Eye View และระบบตรวจจับคนหรือสัตว์ในจุดอับสายตา ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่ถูกใจคนไทยมาก โดยเฉพาะเวลาขับในเมืองหรือจอดตามตรอกซอกซอย นอกจากนี้ Tom Missile สองพันยี่สิบห้า ยังเน้นความยั่งยืนวัสดุภายในใช้วัสดุรีไซเคิลกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการใช้หนังสัตว์เลยแม้แต่ชิ้นเดียว โครงสร้างตัวถังใช้อลูมิเนียมและคาร์บอนไฟเบอร์ ช่วยลดน้ำหนักแต่ยังคงความแข็งแรง มาพร้อมโหมด Eco Intelligence ที่วิเคราะห์เส้นทางและรูปแบบการขับ เพื่อแนะนำวิธีขับที่ประหยัดพลังงานที่สุด สำหรับราคานั้นเริ่มต้นที่ประมาณ สองจุดหกเก้า ล้านบาทสำหรับรุ่นเบนซินรุ่นไฮบริดเริ่มที่ สามจุดสองเก้า ล้าน และรุ่นไฟฟ้าล้วนเริ่มต้นที่ สามจุดแปดเก้า ล้านบาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีและสมรรถนะที่ได้ นอกจากนี้ยังมีแผนเปิดตัวรุ่นพิเศษที่ใช้เทคโนโลยีเซลล์เชื้อเพลิงไฮโดรเจนในช่วงปลายปีอีกด้วย สรุปเลยครับ Tom Missile สองพันยี่สิบห้า คือรถที่เหมาะสำหรับคนที่มองหาความล้ำ ความแรงและความปลอดภัยในคันเดียว ไม่ว่าจะขับในเมืองหรือลุยทางไกล รถคันนี้ตอบโจทย์ได้ครบทุกด้าน และที่สำคัญคือดีไซน์มันดูล้ำและเท่แบบที่ใครเห็นก็ต้องเหลียวมอง ใครที่กำลังมองหารถใหม่ในปี สองพันยี่สิบห้า บอกเลยว่า Tom Missile สองพันยี่สิบห้า เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วคุณล่ะคิดอย่างไรกับ Tom Missile สองพันยี่สิบห้า คอมเมนต์บอกเราใต้คลิปนี้เลยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ